สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากงานที่ใต้ครับ ก็ไปชุมพรมาครับ เป็นงานเตะบอลดารามาครับที่พะโต๊ะเนาะกลับมาก็มาเจอนี่ครับ เป็นของขวัญจากกันตังทะเลสดนะครับ ส่งมาให้อีกแล้วนะครับพี่อุ๊ครับขอบคุณนะครับน่ารักมากๆเลยแล้วทุกครั้งที่ส่งมาปุ๊บเนี่ยจะมีข้อความดีๆแบบเนี้ย เป็นข้อความอวยพรแบบน่ารักน่ารักให้กับลูกค้า ผมว่าลูกค้าทุกคนนะครับน่าจะได้เนาะเนี่ย thank you จากพี่อุเนาะแล้วก็มีคำเขียนแล้วข้อดีอย่างคือเขียนด้วยมือนะ ไม่ได้พิมพ์นะ คือเขียนด้วยมือด้วย แสดงว่าความใส่ใจเนี่ยโคตรเยอะเลยขอบคุณมากพี่อุครับนะครับพี่อุกันตังทะเลสดเนาะมาดูว่าแมตช์นี้นะครับ ส่งอะไรไหมผมกินนะครับโหแต่ดูเยอะเหมือนเดิมเลยอะ โหนี่ thank you นี่ โอ้โห อันนี้ติดเลยกันตังทะเลสดนี่โลโก้ มาดูกันว่า <laughs> คือผมมาเกรงใจพี่อุ๊นะผมบอกพี่อุ๊พี่อย่าส่งมาเยอะได้ไหมเพราะว่า แต่เชื่อไหมว่าบางอย่างนะเป็นปีแล้วนะอยู่เป็นปีเลยอ่ะแบบ ไม่ได้กินอ่ะแล้วกลับมากินปุ๊บเนี่ยยังสดอร่อยเหมือนเดิมเลยครับมาตัวแรกโอ้โหเหมือนเดิมครับ ใครเป็นสายหมึก ดูหมึกดิ <laughs> คือตัวใหญ่มากอ่ะแล้วก็สดหวานมากอันนี้นะเหมาะกับย่างกินอ่ะแล้วกินกับแบบจริงๆกับซีฟู้ดนะอร่อย กรอบหวานมากนี่ครับตัวใหญ่มากหนึ่งตัวนะ สองตัวด้วย ขอบคุณนะครับสองตัวแล้วมีอะไรอีก มีกุ้งนะฮะ กุ้งแกะเปลือกนะครับผมนี่เป็นกุ้งไซส์อันนี้น่าจะเป็นไซส์10ตัวนะครับผม10ตัวโลเนาะอันนี้จะเป็นไซส์เล็กเนาะแบบแกะเปลือกแล้วทำให้เรากินได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับนี่เนี่ยผัดกะเพรานะผัดใส่อะไรนะที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอะไรนะที่เป็นดราม่าอะไรนะผัดใส่บัวเหรอ เนี่ยนะครับเยอะมากเลยโหมีหมึก โอ้โห มีหมึกหลายอย่างมากครับอู้เยอะไปปะเนี่ยผมว่ามันเยอะไปนะ โอ้โหดูโคตรหมึกดิโอ้โหนี่หมึกหอมหมึกกล้วยหมึกกระดอง อะไรอีกเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นหอยนะ นี่เป็นหอยแล้วก็มีซองสีฟ้ามาสองอันอันนี้คือมาดูว่ามันคืออะไรนะครับพี่อุ๊จริงๆไม่ต้องส่งเยอะพี่อุ๊ครับของดีมีคุณภาพอ่ะผมบอกเลยผมก็ช่วยเชียร์ช่วยแชร์อยู่แล้วเพราะว่าอยากให้คนได้กินอาหารทะเลที่บอกว่าสดๆอร่อยแล้วก็ได้รับการ service บริการจากเจ้าของร้านดีๆนะครับแบบพี่อุ๊เนาะ อะไรเนี่ยห่ออะไรเนี่ย อ๋อพริกแกง พริกแกงจากใต้นะครับนี่อ๋อก็มีขายด้วยเหรอฮะพี่อุ๊มีพริกแกงขายด้วยนะครับอีกซองหนึ่งอะไรเอ่ย ขออนุญาตแกะเร็วๆนะเพราะว่าจริงๆไม่อยากแกะเร็วๆเลยกลัวเสียดายของ โอ้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันเป็นกันนะครับว่าคืออะไร อุ้ยสตอ แบบเป็นแกะเม็ดแบบนี้นะครับโอ้โหพี่อุ สรุปแล้วคือ ร้านนี้นะครับผมร้านกันตังทะเลสดนะครับนอกจากปลาหมึกกุ้ง ปลาสดๆปลาน้ำลึกหอยแล้วเนี่ยยังมีเครื่องแกงนะครับผมแล้วก็จะมีสตอแกะเปลือกด้วยนะครับผม ที่ขายเนาะใครที่ชอบกินอาหารทะเลสดๆนะครับผมรับรองได้ว่าร้านนี้นะครับผมกับ ความสดแล้วก็การสวิตเนี่ยดีสุดๆแล้วครับแนะนำนะปลาหมึกตัวใหญ่มากกุ้งก็ตัวใหญ่มากกุ้งมีทั้งกุ้งลายเสือนะครับกุ้งลายเสือกุ้งสิงโตกุ้งยักษ์กุ้งใหญ่ปลาทะเลน้ำลึกนะครับผมแนะนำได้ใครชอบสายนี้แนะนำครับและยิ่งตอนนี้ผมรู้ว่าเขามีเครื่องแกงใต้ด้วยนะครับผมเครื่องแกงใต้ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีนี่ด้วยสตออุ้ยนะครับผมอ่ะพี่อูครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆกับของฝากครั้งนี้นะครับผมนะฮะก็เรียนเชิญนะครับผมใครที่อยากกินอาหารทะเลสดๆนะครับแนะนำได้ที่เพจกันตังทะเลสดนะครับผมรับรองว่าเจ้าของร้านน่ารักสวยใจดีมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าที่แบบว่าน่ารักนะคุณก็จะได้แบบนี้ นะครับผมทุกช่วงเทศกาลนะครับขอบคุณนะพี่อูครับขอบคุณนะครับเลิฟอยู่ครับ